สวัสดีค่ะ โฟนๆฟรีสไตล์นะคะ ร้านปลาขายปลาซาบะค่ะ ตัวสวยๆ งามๆ เลยนะคะ
เหลืองน่าทานมากเลยค่ะ
เหลืองน่าทานเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มียำปลาดุกฟูด้วยค่ะ
ขายเครื่อง เครื่องอยู่นู่น
เครื่องนะคะ ยำปลาดุกฟูค่ะ
น่าทานมากเลย
50 บาท
50 บาท น่าทานมาก
ค่ะ อันนี้นะคะ ซื้อรับประทานที่บ้านค่ะ
ราคาย่อมเยาค่ะ
ราคาย่อมเยาค่ะ
ใจที่โรบินสันนะคะ ด้านหน้า
ขอบคุณนะคะ
หน้าโรบินสันค่ะ สาขาปากน้ำนะคะ ตัวงามๆ ค่ะ ตัวใหญ่ๆ งามๆ นะคะ น่าทานมาก
ขายจ้ะ
นี่นะคะ ยำปลาดุกฟูนะคะ เป็นชุดค่ะ